ฟังก์ชัน exponential และฟังก์ชัน logarithm แบบฝึกหัด สองจุดหก ข้อที่ ห้า เป็นการแก้สมการ logarithm กำหนด log สอง มีค่าประมาณ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วก็ log สาม มีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง จงหาค่าของ x ซึ่งสอดคล้องกับสมการต่อไปนี้ ก็จะมีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกัน จากคำถามที่เขากำหนดค่า log มาให้ นั่นหมายความว่าเราจะต้องพยายามเปลี่ยนฟังก์ชัน exponential ตรงนี้ให้มันเป็น log โดยอ้างอิงจาก log สอง กับ log สาม ซึ่งเรารู้ค่า เพราะฉะนั้น step แรกเนี่ยเราอาจจะทำโดยการใส่ log เข้าไปทั้งสองข้างของสมการ ก็จะได้เป็น log ของก้อนนี้ทั้งก้อนที่มันเป็นคูณมันคูณกันอยู่แล้ว เราก็ใส่ log เข้าไปทางฝั่งซ้าย และ log ทางฝั่งขวาก็จะเป็น log ของ สิบหก จากนั้นเราจะเห็นว่า สอง ตัวเนี้ยคูณกันอยู่ก็คือ สิบสอง ยกกำลังก้อนนี้คูณกับ แปด ยกกำลังก้อนนี้ ตามคุณสมบัติของ log ก็คือถ้าเกิดเราเจอ log ของ m คูณ n เราสามารถกระจายเป็น log ของ m บวกด้วย log ของ n เพราะฉะนั้นจากอันนี้เราก็จะกระจายได้เป็น log ของก้อน สิบสอง ก้อนนี้บวกกับ log ของ แปด ก้อนนี้ เท่ากับ log สิบหก เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังได้เป็น สอง ยกกำลังสี่ ทำไมถึงพยายามที่จะเปลี่ยนเป็น สอง อ้างอิงจาก log สอง ที่เรารู้ค่า เพราะฉะนั้นเราจะพยายามเปลี่ยนเป็น log ที่มีตัวเลขข้างหลังเนี่ยเป็น log สอง หรือไม่ก็ log สาม ให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นจาก สิบสอง ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน เราจะต้องพยายามเปลี่ยนเป็น สอง กับ สาม ซึ่งเรามาพิจารณาก้อนนี้ก่อน ก้อน log สิบสอง สิบสอง ก็คือมันเกิดจาก สาม คูณ สอง คูณ สอง สาม คูณ สอง คูณ สอง ก็คือ สอง ยกกำลังสอง คูณอยู่กับ สาม นั่นเอง เราก็จะเขียน สิบสอง แทนด้วย สาม คูณ สอง ยกกำลังสอง ซึ่งทั้งหมดเนี้ยยกกำลังสอง ลบ ห้า x ตัวเลขยกกำลังที่อยู่ข้างนอกเราก็จะกระจายเข้าไปทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บเลย ก็จะได้เป็น log ของ สาม ที่ยกกำลังสอง ลบ ห้า x คูณกับ สอง ที่ยกกำลังสองอยู่แล้ว แล้วก็ สอง ก็ไปคูณกับลบเลขยกกำลังที่อยู่ข้างนอกวงเล็บอีกทีหนึ่ง ก็คือ สอง ลบ ห้า x จากคุณสมบัติการคูณกันของ log m คูณ n กระจายออกมาได้เป็น log ของก้อนนี้บวกกับ log ของก้อนนี้ และจากคุณสมบัติของ log ที่บอกว่าถ้าเราเจอ log m ยกกำลัง k ตัวเลขชี้กำลังตัวนี้สามารถย้ายมาเขียนในรูปผลคูณของ log ได้กลายเป็น k คูณอยู่กับ log m เพราะฉะนั้นก้อนยกกำลังตรงนี้ สอง ลบ ห้า x เราก็สามารถเขียนไปอยู่ข้างหน้า log ได้เป็นผลคูณได้เป็น สอง ลบ ห้า x คูณอยู่กับ log สาม เช่นเดียวกันกับก้อนนี้ก็สามารถที่จะย้ายไปเขียนในรูปของผลคูณหน้า log ได้ ได้เป็น สอง คูณ สอง ลบ ห้า x คูณอยู่กับ log สอง จากนั้น สอง อันนี้คูณกันเราก็จะกระจาย log สาม คูณเข้าไปทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บ จะได้เป็น สอง log สาม ลบกับ ห้า x ที่คูณอยู่กับ log สาม อันนี้เช่นเดียวกัน เราจะกระจาย สอง เข้าไปคูณทุกตัวในวงเล็บก่อน ได้เป็น สี่ ลบ สอง คูณลบ ห้า กลายเป็นลบ สิบ x ทั้งหมดนี้คูณอยู่กับลบสอง จากนั้นเราก็จะกระจายลบสอง เออกระจาย log สอง เข้าไปคูณทุกตัวในวงเล็บ ตัวข้างหน้ายังคงเหมือนเดิม ส่วนตัวข้างหลังก็จะได้เป็น สี่ คูณกับ log สอง ลบ สิบ x คูณอยู่กับ log สอง นี่คือก้อนสีเขียวที่เรากระจายออกมาได้เป็นดังนี้ ต่อไปเรามาดูก้อนสีน้ำเงินบ้าง log แปด ยกกำลัง x บวกสาม เป้าหมายคือต้องเป็น log สอง หรือ log สาม เท่านั้น เราก็จะเปลี่ยนแปด เนื่องจาก แปด เนี่ย มันเกิดจาก สอง คูณ สอง คูณ สอง สาม ครั้ง หรือ สอง ยกกำลังสาม เราก็จะเปลี่ยน แปด ให้กลายเป็น สอง ยกกำลังสาม ที่มีเลขยกกำลังเดิมก็คือ x บวกสาม คูณอยู่ จากคุณสมบัติของ log ที่มีเลขชี้กำลังตรงนี้ เราสามารถย้ายมาเขียนเป็นผลคูณข้างหน้า log ได้ เพราะฉะนั้น สาม คูณกับ x บวกสาม ย้ายมาข้างหน้า ได้เป็น สาม คูณ x บวกสาม แล้วคูณอยู่กับ log สอง สาม คูณกระจายเข้าไปในวงเล็บ ก็จะได้เป็น สาม คูณ x และ สาม คูณ สาม ได้เป็นบวก เก้า คูณอยู่กับ log สอง จากนั้นกระจาย log สอง คูณเข้าไปในวงเล็บทุกตัวเช่นเดียวกัน ก็จะได้เป็น สาม x log สอง คูณกับ เก้า log สอง นี่ก็คือการกระจายออกมาของสีน้ำเงิน ต่อไปตรงนี้ สีชมพูตรงนี้ log สอง ยกกำลังสี่ เลขชี้กำลังตรงนี้เช่นเดียวกัน เราก็จะสามารถย้ายเลขชี้กำลังตัวนี้มาเขียนเป็นผลคูณข้างหน้า log ได้ ได้เป็น สี่ log สอง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้การเขียนกระจายออกมาของทั้งสามตัวเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาประกอบร่างเข้าด้วยกัน ก้อนสีเขียวก็คือก้อนนี้ ก้อนสีน้ำเงินที่เราคิดไว้ก่อนหน้านี้ก็คือผลลัพธ์เป็นอันนี้ เท่ากับก้อนสีชมพูก็คือ สี่ log สอง จากนั้นเราจะเห็นว่ามันมี สี่ log สอง ทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งขวาของสมการเลย ถ้าเกิดเราย้ายตัวนี้มาฝั่งนี้จะย้ายมาเป็นลบ เพราะฉะนั้นตัวเลขเดียวกันลบกันก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นสองอันนี้เราสามารถตัดออกไปได้ก่อน เสร็จแล้วเรามาดูตรงนี้ เราจะเห็นว่าตรงนี้ก็คือเป็นลบ สิบ x log สอง ตรงนี้ก็เป็น สาม x log สอง มันเป็นเทอมที่เหมือนกันที่สามารถทำคำนวณให้เป็นอย่างต่ำได้ ลบ สิบ x บวกกับ สาม x ลบ สิบ บวก สาม ก็คือบวก เจ็ด เพราะฉะนั้นมันก็คือ เจ็ด x log สอง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะคำนวณ ทำให้เป็นอย่างต่ำได้เป็นลบ เจ็ด x log สอง ทีนี้เขียนเรียงใหม่ สอง log สาม ยังอยู่เหมือนเดิม ลบ ห้า x log สาม ก็เหมือนเดิม ตรงนี้ตัดหายไป ตรงนี้เหลือลบ เจ็ด x log สอง แล้วก็มี เก้า log สอง เท่ากับ ศูนย์ เราจะสังเกตเห็นว่าก็จะมีพจน์ที่มีตัวแปร x อยู่ สอง ตัวก็คือตัวนี้กับตัวนี้ เราจะย้ายมาฝั่งตรงข้ามจากลบอยู่ เราก็ย้ายมาเป็นบวก ได้เป็น ห้า x log สาม บวก เจ็ด x log สอง ส่วน สอง ตัวนี้ยังคงอยู่ที่เดิม จากนั้นเราจะเห็นว่าฝั่งนี้จะมี x อยู่ทั้งสองพจน์เลย เราจะดึงตัวร่วม x ออกมา เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนเดิม เราดึงตัวร่วม x ออกมา พจน์แรกก็จะเหลือ ห้า log สาม พจน์ที่สอง ถ้าดึง x ออกมาแล้วก็จะเหลือ เจ็ด log สอง ก็จะบวกอยู่กับ เจ็ด log สอง x ก็จะคูณอยู่กับก้อนนี้ทั้งก้อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากรู้ว่า x มีค่าเท่าไหร่ เราก็จะย้ายก้อนนี้ทั้งก้อนไปฝั่งตรงข้าม คูณอยู่เราก็จะย้ายไปหาร เพราะฉะนั้นตรงนี้ของเดิมคือบนนี้ หารด้วยก้อนนี้ที่เพิ่งย้ายมา ก็จะมีค่าเท่ากับ x จากนั้นเราก็แทนค่า log สอง แทนค่า log สาม ไป ซึ่งเป็นค่าที่โจทย์กำหนดมาให้ ก็จะได้ สอง คูณอยู่กับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง บวกกับ เก้า คูณอยู่กับ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ แล้วก็หารด้วย ห้า คูณอยู่กับ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง บวกกับ เจ็ด คูณ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ซึ่งตรงนี้เราคิดเลขออกมาแล้วก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปดหนึ่งห้าสี่ สำหรับข้อแรกวิธีที่สอง ถ้าเกิดเราไม่อยากใส่ log เข้าไปตั้งแต่ขั้นตอนแรก เราจะสามารถที่จะ simplify หรือทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ หรือรวม เอ่อ เลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันเข้าด้วยกันก่อนได้ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราต้องพยายามเขียนฐานของเลขยกกำลังให้เป็นประมาณ สอง หรือ สาม ก่อน สิบสอง อย่างที่เราเจอไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันเกิดจาก สอง ยกกำลังสองคูณสาม เราก็เปลี่ยน สิบสอง ให้เป็น สอง ยกกำลังสองคูณกับ สาม ทั้งหมดนี้ยกกำลังสองลบ ห้า x ส่วน แปด ก็คือ สอง ยกกำลังสาม ที่คูณอยู่กับเลขยกกำลังเดิมก็คือ x บวกสาม เท่ากับ สิบหก ที่เป็น สอง ยกกำลังสี่ เห็นไหม เรายังจะไม่ใส่ล็อกเข้าไปในขั้นตอนแรก เราจะพยายามเขียนคำนวณเลขยกกำลังก่อน จากนั้นเลขยกกำลังตัวนี้ที่อยู่ข้างนอกวงเล็บก็คูณกระจายเข้าไปทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บก็จะได้เป็น สอง ยกกำลังสอง คือตัวเดิม คูณอยู่กับ สอง ลบ ห้า x สาม ก็ยกกำลัง สอง ลบ ห้า x ตัวอื่น ตัวนี้เราก็คูณ สาม เข้าไปทุกตัวในวงเล็บ ก็จะได้เป็น สอง ยกกำลัง สาม เอ็กซ์ บวก เก้า เท่ากับ สอง ยกกำลัง สี่ เพราะฉะนั้นตัวนี้คูณกระจายเข้าไป ก็จะกลายเป็น สอง ยกกำลัง สี่ และ สอง คูณลบ ห้า เอ็กซ์ ก็เป็นลบ สิบ เอ็กซ์ อ่ะ ตัวอื่นๆยังคงเขียนเหมือนเดิม จากนั้นเราจะเห็นว่ามันจะมีเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกัน ก็คือมีก้อนนี้ที่มีฐานเป็น สอง อันนี้ก็มีฐานเป็น สอง และตรงนี้ก็มีฐานเป็น สอง เพราะฉะนั้นเราจะรวมเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันเข้าด้วยกัน โดยหลักการรวมก็คือถ้าเกิดเราเจอ a ยกกำลัง m คูณอยู่กับ a ยกกำลัง n ฐานเหมือนกันคูณกัน เลขยกกำลังจะนำมาบวกกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้กับตัวนี้คือฐานเหมือนกัน และคูณกันอยู่ เราสามารถนำเลขยกกำลังเนี่ยมาบวกกันได้เลย จะได้เป็น สี่ ลบ สิบ เอ็กซ์ บวกกับก้อนนี้ก็คือ สาม เอ็กซ์ บวก เก้า โดยที่ตัวอื่นๆอ่ะเรายังคงเขียนเหมือนเดิมก่อน ตัวนี้รวมกัน สี่ บวก เก้า เป็น สิบสาม ลบ สิบ เอ็กซ์ บวก สาม เอ็กซ์ ได้เป็น ลบ เจ็ด เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น สอง ยกกำลัง สิบสาม ลบ เจ็ด เอ็กซ์ เท่ากับตัวนี้เหมือนเดิมอยู่ ต่อไป ตัวนี้กับตัวนี้ก็เป็นฐาน สอง เหมือนกัน แต่ฝั่งนี้มันคูณอยู่ ถ้าเราย้ายมาฝั่งตรงข้าม จะเป็นการย้ายมาหาร ทีนี้ถ้าเกิดเลขยกกำลังหารกัน ถ้าเราเจอ a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n เราจะจับตัวเลขชี้กำลังเนี่ยมาลบกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ฐานเหมือนกัน หารกัน ดังนั้น สาม ยกกำลังสองลบ ห้า เอ็กซ์ อันนี้คือตัวเดิมฝั่งเดิม ก็จะเท่ากับอันนี้หารกันจับเลขยกกำลังมาลบกัน กลายเป็น สี่ ที่ลบกับในวงเล็บ สิบสาม ลบ เจ็ด เอ็กซ์ เครื่องหมายลบอยู่หน้าวงเล็บ เวลาที่เรากระจายวงเล็บออกมาก็คือเปรียบเสมือนเราเอาลบหนึ่งเนี่ยไปคูณทั้งสองตัวที่อยู่ในวงเล็บ ก็จะกลายเป็นลบสิบสามบวกกับ เจ็ด เอ็กซ์ เพราะว่าลบคูณลบกลายเป็นบวก หรือเราจำง่ายๆก็คือมีเครื่องหมายลบอยู่หน้าวงเล็บ ถ้าเราถอดวงเล็บเมื่อไหร่ เครื่องหมายอยู่ในวงเล็บจะต้องกลับเป็นตรงกันข้าม จากลบเป็นบวก จากบวกเป็นลบ จากนั้น สี่ ลบ สิบสาม ก็คือลบ เก้า ตรงนี้ก็จะได้เป็นลบ เก้า บวก เจ็ด เอ็กซ์ พอมาถึงขั้นตอนนี้แล้วเราถึงค่อยใส่ log เข้าไปทั้งสองข้างของสมการ ก็จะได้ log สาม ยกกำลังสองลบ ห้า เอ็กซ์ เท่ากับ log สอง ยกกำลัง เจ็ด เอ็กซ์ ลบ เก้า ตรงนี้เราเขียนสลับกันได้ ลบ เก้า บวก เจ็ด เอ็กซ์ กับ เจ็ด เอ็กซ์ ลบ เก้า มีค่าเท่ากัน จากนั้นทำเหมือนเดิมเลยก็คือเลขชี้กำลังตัวนี้สามารถที่จะย้ายมาเขียนข้างหน้า log ได้ ได้เป็น สอง ลบ ห้า x log สาม เท่ากับ เจ็ด x ลบ เก้า คูณอยู่กับ log สอง แล้วก็คูณกระจาย log เข้าไปทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บ ได้เป็น สอง log สาม ลบ ห้า x log สาม เท่ากับ เจ็ด x log สอง คูณกับ ลบ เก้า log สอง ทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่าก็จะมีอยู่สองพจน์ที่มี x อยู่ เพราะฉะนั้นเราควรจะย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกัน เราก็จะย้ายตัวเลขหรือตัวที่ไม่มีตัวแปรเนี่ยมาอยู่ฝั่งซ้าย เพราะฉะนั้น สอง log สาม ย้าย ลบ เก้า log สอง มาฝั่งนี้จากลบกลายเป็นบวก ส่วนลบ ห้า เดี๋ยวเราย้ายไปฝั่งตรงข้าม ก็จะกลายเป็นบวกเช่นเดียวกัน เจ็ด x log สอง อยู่ที่เดิม ลบ ห้า log สาม ย้ายมาฝั่งนี้กลายเป็นบวก ห้า x ลบ สาม จากนั้นเราก็จะดึงตัวร่วม x ตัวนี้เห็นไหมคะ มี x อยู่ทั้งสองเทอม เราดึงตัวร่วม x ออกมา เทอมแรกก็จะเหลือ เจ็ด log สอง เทอมที่สองก็จะเหลือ ห้า log สาม ในวงเล็บที่คูณอยู่กับ x เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากรู้ว่า x มีค่าเท่าไหร่ ก้อนนี้ที่คูณอยู่กับ x เราก็ย้ายมาหาร ก็จะได้เป็น สอง log สาม บวก เก้า log สอง หารด้วย ห้า log สาม บวก เจ็ด log สอง มีค่าเท่ากับ x ซึ่งอันนี้ก็จะเท่ากับ วิธีก่อนหน้านี้ เราจะได้คำตอบเหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งวิธี แล้วแต่ว่าใครอยากจะใส่ล็อกไปตั้งแต่ตอนแรก หรืออาจจะจัดรูปของเลขยกกำลังก่อน แล้วค่อยมาใส่ล็อกในสเต็ปหลังสุดก็ได้ สำหรับข้อที่สอง อย่างข้อที่สอง อันนี้เราจะเห็นว่าฐานของเลขยกกำลังเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นแบบเดียวกันได้เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะต้องใส่ล็อกเข้าไปตั้งแต่ขั้นตอนแรกของการแก้สมการเลย ถ้าเราใส่ล็อกทางฝั่งซ้าย เราก็จะเป็นล็อกของก้อนนี้ทั้งหมดที่คูณกันอยู่ เท่ากับล็อกของ ห้า ยกกำลัง สี่ x จากนั้นสมบัติของล็อกก็คือถ้าเกิดคูณกัน ก็จะกระจายออกมาเป็นผลบวกได้ ได้เป็นล็อกของก้อนนี้บวกกับล็อกของก้อนนี้นั่นเอง เท่ากับล็อก ห้า ยกกำลัง สี่ x และถ้ามีเลขชี้กำลัง เราก็จะสามารถย้ายเลขชี้กำลังไปเป็นผลคูณหน้าล็อกได้ ทำให้เราย้าย สอง x บวก หนึ่ง ไปคูณข้างหน้า กลายเป็น สอง x บวก หนึ่ง คูณอยู่กับล็อกสอง และอันนี้ก็เช่นเดียวกัน ได้เป็น สอง x บวก สอง ที่คูณอยู่กับ log สาม และอันนี้ สี่ x ย้ายไปข้างหน้าก็จะกลายเป็น สี่ x ที่คูณอยู่กับ log ห้า จากนั้นเราก็จะคูณกระจาย log สอง เข้าไปทุกตัวที่อยู่ในวงเล็บ ก็จะได้เป็น สอง x คูณอยู่กับ log สอง หนึ่ง คูณอยู่กับ log สอง ก็กลายเป็น log สอง อันนี้ก็เอา log สาม คูณกระจายเข้าไปทุกตัวในวงเล็บ ก็จะได้เป็น สอง x log สาม ที่บวกกับ สอง log สาม ส่วนข้างหลังก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือ สี่ x log ห้า แต่ว่า log ห้า อันเนี้ยเราไม่รู้ว่า log ห้า มีค่าเท่าไหร่ ดังนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะเปลี่ยน ห้า ให้เป็น สอง หรือไม่ก็ สาม ซึ่งในที่นี้ ห้า เนี่ยมันเกิดจาก สิบ หารด้วย สอง ถามว่าทำไมถึงใช้ สิบ ได้ เพราะว่า log อันนี้มันมีฐานเป็น สิบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด สิบ ฐาน สิบ เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เดี๋ยวอันนี้จะอธิบายอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันเป็น log สิบ ฐาน สิบ เราสามารถใช้ สิบ ก็ได้ เดี๋ยวสุดท้ายมันจะหายไป มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เราใช้ สอง ได้เพราะเรารู้ว่า log สอง มีค่าเท่าไหร่ เราจึงต้องเปลี่ยน log ห้า ให้เป็น สิบ หาร สอง ฝั่งนี้เขียนเหมือนเดิมก่อน ทีนี้แล้วทำยังไงต่อ log ของผลหารก็คือถ้าเกิดเราเจอ log ของ m หารด้วย n ก็จะเท่ากับเอา log m ลบด้วย log n เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น สี่ x ที่คูณอยู่กับ log สิบ หารด้วย เออ ลบด้วย log สอง นั่นเอง เมื่อกี้อย่างที่บอกไว้ว่าถ้าเกิดตรงนี้มันเป็นฐาน สิบ ถ้าเกิดเราเจอ log ของ a ฐาน a ตัวเลขข้างหลัง log กับตัวเลขฐานเหมือนกันจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้น สิบ ตัวนี้ฐานก็เป็น สิบ เหมือนกัน ก็จะมีค่าเป็น หนึ่ง จากนั้นเราก็จะคูณกระจาย สี่ x เข้าไปทุกตัวในวงเล็บ ฝั่งนี้ยังคงเหมือนเดิม ได้เป็น สี่ x คูณหนึ่ง ก็คือ สี่ x สี่ x คูณลบ log สอง ก็เป็นลบ สี่ x log สอง สังเกตพจน์ที่มีตัวแปร x ก็จะมีทั้งหมด สี่ พจน์ด้วยกัน เราก็จะย้ายให้มันมาอยู่ฝั่งเดียวกัน ตัวนี้คืออยู่ฝั่งเดิม สอง x log สอง ตัวนี้ สอง x log สาม เราย้าย สี่ x มาก็จะกลายเป็นลบ สี่ x เราย้ายลบ สี่ x log สอง จากลบมาก็กลายเป็นบวก ส่วนตัวที่ไม่มีตัวแปรเราก็จะย้ายมาฝั่งตรงกันข้าม จากบวก log สอง กลายมาเป็นลบ log สอง จากบวก สอง log สาม ก็จะกลายมาเป็นลบ สอง log สาม อ่ะ ต่อไปเราก็จะรวมเทอมที่เหมือนกัน ในที่นี้เราจะเห็นว่า สอง x log สอง กับ สี่ x log สอง เนี่ย มันเป็น log สอง เหมือนกัน แล้วก็มีตัวแปร x ข้างหน้า ตัวนี้สามารถรวมกันได้เป็น คล้ายๆเรารวม สอง x บวก สี่ x สอง x บวก สี่ x เนี่ย มันก็กลายเป็น หก x log สอง ตัวนี้อยู่เหมือนเดิม บวก สอง x log สาม แล้วก็ลบ สี่ x ก็จะเท่ากับลบ log สอง ลบ สอง log สาม อ่ะจากที่เราได้เมื่อกี้มาแล้ว เราจะก็มาดึงตัวร่วม เราจะดึงตัวร่วมในที่นี้ตัวร่วมก็คือ สอง x นั่นเอง เพราะว่าเราเห็นว่ามี x อยู่ในทั้งสามเทอม แล้วก็มี สอง ที่เป็นตัวประกอบอยู่ในทั้งสามเทอม เราดึง สอง x ออกมา ตัวแรกเนี่ย หก มันเกิดจาก สองคูณสาม เราดึง สอง ไปแล้วก็จะเหลือ สาม ดึง x ออกไปแล้วก็จะไม่เหลือ ก็จะเหลือ log สอง ส่วนเทอมที่สอง ดึง สอง x ออกไปก็จะเหลือบวก log สาม ส่วนลบ สี่ x ดึง สอง x ออกไป สี่ เกิดจาก สองคูณสอง ดึง สอง ออกไปก็จะเหลือ สอง อยู่ x ก็จะหายไปแล้วก็จะเหลือลบสอง นี่คือการดึงตัวร่วมของฝั่งซ้ายมือ ส่วนฝั่งซ้ายขวา เออ คือฝั่งขวามือก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่ จากนั้นเราอยากรู้ว่า x มีค่าเท่าไหร่ ตรงนี้ทั้งก้อนคูณอยู่เราย้ายมาหาร สอง คูณอยู่เราก็ย้ายมาหาร ก็จะได้เป็นก้อนเดิมลบ log สอง ลบสอง log สาม หารด้วยก้อนนี้ที่ย้ายมาหาร แล้วก็หารด้วยสองที่ย้ายมาหารจากฝั่งตรงข้ามนั่นเอง และเราก็แทนค่า log สอง log สาม ลงไป และเราก็คำนวณออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสองสี่ ตอนคำนวณเราจะได้ตัวเศษเป็นติดลบ ตัวส่วนก็เป็นติดลบ แต่ว่าลบหารลบจะกลายเป็นบวก สำหรับข้อที่สาม ข้อที่สาม จะเห็นว่าเป็นฐานห้า ฐานสอง ฐานสาม เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะรวมฐานของเลขยกกำลังที่เหมือนกันได้ เราจะต้องใส่ล็อกไปตั้งแต่ขั้นตอนแรก เพราะฉะนั้นทางฝั่งซ้ายเราใส่ล็อกเข้าไป ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ฝั่งขวาก็จะได้แบบนี้ จากนั้นอันนี้คือล็อกของผลหาร ถ้าเราเจอ log m หาร n เรากระจายได้เป็น log m ลบ log m เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น log ของ ห้ายกกำลัง สอง x ที่ลบอยู่กับ log ของก้อนข้างล่าง ฝั่งขวามือยังเหมือนเดิม จากนั้นจากสมบัติของ log ที่ถ้าตัวเลขที่ตามหลัง log มีเลขยกกำลังสามารถนำมาเขียนข้างหน้าเป็นผลคูณได้ ดังนั้น สอง x ตัวนี้ย้ายไปข้างหน้าก็จะกลายเป็น สอง x log ห้า x ลบสี่ตัวนี้ย้ายไปข้างหน้าก็จะกลายเป็นลบของเอา x ลบสี่ที่คูณกับ log สอง เท่ากับ สาม x ลบเจ็ด ตัวนี้ย้ายไปข้างหน้าก็จะกลายเป็น สาม x ลบเจ็ด ที่คูณอยู่กับ log สาม log ห้า อย่างที่เราบอกว่าเนื่องจากเรารู้ว่าเรารู้ log สอง กับ log สาม เราต้องเปลี่ยน log ห้า ให้เป็นตัวเลขที่เรารู้ เราใช้ สิบ ได้เพราะว่ามันเป็น log ฐาน สิบ ซึ่ง ห้า ก็คือ สิบ หารด้วย สอง ส่วนตัวนี้เราคูณกระจาย log สอง เข้าไปทุกตัวในวงเล็บก็จะกลายเป็นลบอยู่กับ x log สอง ลบสี่คูณ log สอง ก็กลายเป็นลบสี่ log สอง และอันนี้ก็คูณ log สาม เข้าไปทุกตัวในวงเล็บได้เป็น สาม log สาม โอเค สาม x log สาม ลบกับ เจ็ด log สาม จากสมบัติเดิมก็คือถ้าเราเจอหารกันก็จะเป็น log m ลบ log n เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเจอ สิบ หาร สอง ก็จะได้เป็น สอง x ที่คูณอยู่กับเอา log สิบ ลบ log สอง และอันนี้ก็คือมีเครื่องหมายลบอยู่หน้าวงเล็บ ก็เปรียบเสมือนการคูณลบหนึ่งเข้าไปทุกตัวในวงเล็บ ก็คือได้เป็นลบ x log สอง และลบคูณลบกลายเป็นบวก ได้เป็นบวกสี่ log สอง ฝั่งนี้เขียนเหมือนเดิม กระจาย สอง x เข้าไปอ่ะก่อนกระจายอย่างที่บอกก็คือ log สิบ ฐาน สิบ เนี่ย ถ้าเราเจอ log a ฐาน a มันจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็น หนึ่ง เราคูณ สอง x เข้าไปทุกตัวในวงเล็บ ก็จะได้กลายเป็น สอง x คูณหนึ่ง คือ สอง x สอง x คูณลบ log สอง ก็ได้เป็นลบ สอง x log สอง ส่วนตัวอื่นๆก็ยังคงเขียนเหมือนเดิมก่อน จากนั้นเราก็จะรวมเทอมที่เหมือนกัน เราจะเห็นว่าตรงนี้คือ สอง x log สอง และตรงนี้ก็คือลบ x log สอง ลบ สอง x ลบ x ก็เหมือนลบสองลบหนึ่ง ลบสองลบหนึ่งกลายเป็นลบ สาม x log สอง สอง x อยู่ที่เดิม ตรงนี้คือลบ สาม x log สอง ตัวนี้มีตัวแปร x เหมือนกัน เราจะย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกัน จากบวกย้ายมาเป็นลบ กลายเป็นลบ สาม x log สอง ส่วนฝั่งนี้มีลบเจ็ด log สาม ตัวนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามย้ายมาก็กลายเป็นลบสี่ log สอง ดึงตัวร่วม x ตัวแรกก็จะเหลือ สอง ตัวนี้ดึง x ก็จะเหลือ สาม log สอง ดึง x ออกมาก็จะเหลือ สาม log สาม ส่วนฝั่งนี้ก็จะยังคงเหมือนเดิม x คูณอยู่กับก้อนนี้ทั้งก้อน เราอยากรู้ว่า x มีค่าเท่าไหร่ เราก็ต้องย้ายก้อนนี้ไปหารฝั่งตรงข้าม นี่คือส่วนที่เราย้ายมาหาร จากนั้นเราก็แทนค่า log สอง กับ log สาม ลงไปแล้วก็คำนวณออกมา ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น สิบสามจุดห้าเก้าหนึ่งเจ็ด ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ